เป็นฝ่ายส่ง นักกีฬาลงสนาม ของทีมพร้อม เริ่ม 0-0
ได้สิบทีม ตาน้อยเมืองกันส่งนักกีฬาลงสนามครับ
แต้มแรกพี่หมูขอนแก่นเซิร์ฟ โอ้โห
อพลวันได้แต้ม
ลูกแรกวัดเน็ตครับ
สองพร้อมเริ่ม
มาชม
1-0
อุบลเสิร์ฟบ้าง
เซตที่3สโมสรตะกร้อ
พี่เกียรติต้องเล่นเองเรียบร้อยไหมยังอยู่ครับตัวชง โอ้ฟาดโอ้ขึ้นนำ2คะแนนแล้วมาดีครับ
ได้แต้ม
มันอยู่ที่ลูกเสิร์ฟจะทำงานนะครับ ที่ หมูขอนแก่น
0-2
1-0
สองทีมพร้อมครับ
คนเพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่น
เริ่ม 0-0
น้อยเมืองกันได้แต้ม
โอ้ยตัวชงนี่แก้ไขดีมากครับ จับ1จับ2พี่เกียรติ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เตะเต็มหัวครับเต็มบล็อก
1
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
เลยแต่ว่าลูกทัดบล็อกออกไป
เมืองทองได้แต้ม
1-0
2-1
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
เมืองทองได้แต้ม
0-2
2 เท่า
1-3
ลงสักได้แต้ม
ได้แต้ม
อพลวันได้แต้ม
4-1
2-1
3-2
เมืองทองได้แต้ม
ออกพลวันได้แต้ม
ลงสักได้แต้ม
ไม่แน่ครับ ป๋าเกียรติบอกว่ารอบแรกเจอกันมาแล้วนะครับ
1-5 เสีย
อยู่สายเดียวกัน
2-4
2
เมืองทองได้แต้ม
เท่า
รอบแรกชนะมาครับแต่ว่ารอบนี้ไม่แน่ครับลูกนี้ทัดเน็ต
6-1
โอ้ไม่ได้ครับตรงนี้
เหลือ ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ตาน้อยเมืองกันได้แต้ม
4-3
3-2
2
ออกค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
ลงสักได้แต้ม
4 เท่า
เอื้อมพรได้แต้ม
3 เท่า
ออก ปอพนาวันได้แต้ม
7-2
หลมศักดิ์ได้แต้ม
5
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม3
4 ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
3 4
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
5 เท่า
7-4
ปอพนาวันได้แต้ม
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
6 5
5-7
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
เท่า บุรีรัมย์ได้แต้ม
6 เท่า
7-6
พลิกเน็กยังอยู่ยังโอ้ตัวนี้เหนียวมากครับ
5
ปอพนาวันได้แต้ม
4
เอื้อมพรได้แต้ม
7 6
6
5 เท่า
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
6-8
หลมศักดิ์ได้แต้ม
เอื้อมพรได้แต้ม
7 เท่า
เจ็ดเท่าครับค้างคาวพิฆาตตามมาทันแล้ว
5 6
อุหมูขอนแก่นเปิดสวย ลงว่าไง อุบลโอ้โหไม่ข้ามครับขึ้นนำ
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
หลมศักดิ์ได้แต้ม
เป็นครั้งแรก
เสียเท้าหลักลงพื้นสาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
โอเคครับ
7 5
7 8
7-9
บุรีรัมย์ได้แต้ม
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
เอาคืนไหมทางทอนไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ
ปอพนาวันได้แต้ม
6 7
9-8
8 เท่า
หลมศักดิ์ได้แต้ม
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
เวลาสนามครับ ลงแดง
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
โอ้โหออกไปไกลครับตรงนี้
9 เท่า เอื้อมพรได้แต้ม
ลงสนามครับ
แล้วก็ครับ
สโมสรตะกร้อลำสามส่งครับ
10-9
8-9
ไม่มีที่แข่งไม่มีแมตช์แข่งก็จัดเล่นกันเองโอ้โหตะกอนทีมหนึ่งไอ อาจารย์ล้วนทีม
ดี
โอ้เล่นทางครับลูกนี้
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
อุบลเสียดายมากครับ
เข้าใจป่ะ
แหม
เดี๋ยวเป็นทีม
ลงสนามได้แต้ม
แล้วพี่จะไปเที่ยวอยู่แล้ว
10-8
10-8ลูกเสิร์ฟยังไม่มานะครับ
พี่มาเสิร์ฟให้หน่อยพรุ่งนี้เขาจัดดี
มาไหมยังอยู่ชง อุบลราชธานีเตะออกอีกโอ้โห
ออก ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
ตัวชงเสียดายมาก ต้องขอเวลานอกครับ
ดี เอื้อมพรได้แต้ม
ออกพนวันขอเวลานอกครับ
ผู้เรียนได้แต้ม
ใช่
9
เซตหนึ่งไอ้นันเซตหนึ่งไอ้นันเจอกับพี่
7 12-9
เสิร์ฟไม่เสียเลย พี่แพ้พัดมาเตะเสียพอเซตสองเปลี่ยนแล้วเอาป่านูลงไปแทนพี่ไอ้เหี้ยชนะ
ลงสนามได้แต้ม
ฝั่งนู้นก็เสิร์ฟป่านู้นเขาก็เปลี่ยนเอาไอ้ล้วนลงมาแทน ในนั้น ชนะเซตสามก็ยกเลิกไม่มี
10-12 เลยนะครับ
ก็อยากเล่นไงไม่มี
เอื้อมพรได้แต้ม
เล่นไม่ได้เล่น จัดเล่นกันเองไม่ได้เล่น ออกไปข้างนอกสู้ใครไม่ได้
ทาง
13
ขออนุญาตครับทางปพนาวันถ้าไม่ใช่ผู้จัดการทีมไม่ใช่เล่นผู้เล่นสำรองขออนุญาตแถวหลังนะครับผม
เอื้อมพรได้แต้ม
ถ้าไม่ใช่ผู้จัดการทีมถ้าไม่ใช่ผู้เล่นนะครับขออนุญาตแถวหลังนะครับผมขอบคุณครับ
ลงสนามได้แต้ม
ทางด้านนี้มีไหมครับถ้าไม่ใช่ผู้เล่นถ้าไม่ใช่ผู้เล่นสำรองผู้จัดการทีมครับขออนุญาตด้านหลังนะครับผม มีไหมครับท่าน
แต้มเป็นเกม
ไม่มีนะครับ
10-14
มีท่านไหมครับ ถ้าไม่ใช่ผู้เล่นสำรองหรือผู้จัดการทีมก็ขออนุญาตนะครับผมขอบคุณครับ พร้อมครับ
ลงสนามได้แต้ม
ขอพนวันส่งครับ พร้อม 8-10
8-10
14-11
7-12
ไม่เหลือแล้วครับ
ดีค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
เอื้อมพรได้แต้ม 15-17 11 เกม
ผู้เรียนได้แต้ม
เปลี่ยนแดน
แต้ม12ลูก พร้อม 12-8 เย่ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
12-8
ก็ได้ใจครับตอนแรก
จำสักได้แต้ม
อุบลราชธานีเล่นดีนะครับขึ้นนำ ครึ่งทางมา โดนแซง ตอนท้าย
8-13
8-13 ค้างคาวพิฆาตขออีก2คะแนน
8-13
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
เอาละครับ
อีกแต้มเดียวเกม 14-8
ส่วนรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศแต่ละรุ่นจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ
15-8 เกมให้เส้นหลัง
สองที่ครับ
เปลี่ยนแดน
เป็นสักวาดอ
ขออนุญาตยืนเส้นหลังก่อนนะครับ ในเซตที่1ค้างคาวพิฆาตชนะด้วยคะแนน 15-8 นักกีฬาพัก
นะครับผู้ลงสนาม
เซตที่สองทีมอ้วน
ระยะผู้เล่นอยู่ในสนามครับผู้เล่นอยู่ในสนามนะครับอยู่ในขอบสนามครับผู้เล่นทุกท่านครับ
ได้แต้ม หมายเลขพร้อม
ได้อยู่ในขอบสนามครับ
พร้อมครับ
เริ่ม 0-0
ยังมีเวลาพักอีกนิดนึงนะครับผู้เล่นยังอยู่ในสนามนะครับ
13-9
อ้วนทองได้แต้ม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
นาทีครับนาที เชิญครับ
0-1
10-13
ฝั่งอ้วนทองได้แต้ม
บุรีรัมย์ได้แต้ม
1 เท่า
13
อ้วนทองได้แต้ม
11
หมดเวลาพักครับนักกีฬาลงสนาม
1-2
บุรีรัมย์ได้แต้ม
อ้วนทองได้แต้ม
ผู้เล่นเบอร์ 5ขออนุญาตครับเชิญครับ
12-13
3-1
ได้แต้ม
สวัสดีครับในเซตที่
หนึ่งแต้มเดียวเกม
2 พนาวันเป็นฝ่ายส่งนักกีฬาลงสนามครับ
14-12
น้อยเมืองการได้แต้ม
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
สวัสดีครับเซตที่2ครับ อุบลราชธานียังไม่ดีขึ้นนะครับเสิร์ฟไม่ข้ามแต้มแรก
ครับพิฆาตได้แต้ม
เป็นของค้างคาวพิฆาต
2-3
พร้อมครับ
1-0
ผู้กองเกียรติโยน พี่หมู ลูกนี้ เสิร์ฟข้ามแล้วครับเซต
13-14
เกี่ยวไม่ขึ้น
ออกพนาวันได้แต้ม
เริ่มแผ่นได้แต้ม
1 เท่า
ผมสองแต้ม15-13เกมของนักกีฬาสยามครับส่งต้องเล่นทีมผู้เล่นสำรอง
เปิดอาจารย์ชัด
ทั้งสองทีมครับ
4-2
แต่งกายให้เรียบร้อย
ใส่หัวข้ามไปเตะลูกนี้พี่หมูเปิดสวยงาม
สาวน้อยเมืองการได้แต้ม
นักกีฬาแต่งกายให้เรียบร้อยครับ
อาจารย์ชัด
เอ๋ พนาวันโดนตาข่าย
เป็นแต้มให้ค้างคาวพิฆาต
นะครับพิฆาตได้แต้ม
3-4
ผลการแข่งในเซตที่3บริษัทชนะไปด้วยคะแนน15-12สรุปผลการแข่งขัน
2
สโมสรตะกร้อบริษัทแม็กวันชนะ2-1เซตสัมผัสเลยครับ
เริ่มแผ่นได้แต้ม
ออก ทางขาวพิฆาตได้แต้ม อุปกรณ์ครับ
พร้อม
1-3
5-3เริ่มแผ่นได้แต้ม
ออกพนาวันได้แต้ม
3-6
คาวพิฆาตเสิร์ฟครับ3-2
เริ่มผ่อนได้แต้ม
ครับพิฆาตได้แต้ม
7-3 ออกสาวน้อยเมืองการได้แต้ม
2-4
4-7เสียเท้าหลักลงพื้น เริ่มผ่อนได้แต้ม
อพนาวันได้แต้ม
8-4
ค้างคาวพิฆาตส่งครับ
เอื้อมพรได้แต้ม
4-3 ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
พร้อม
ตะวันส่งครับ
4-9
3-5 ดี ธนวันได้แต้ม
ต่อมาให้เมืองกาญได้แต้ม
5-4
9-5
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม4-6 เดี๋ยว ของรางวัลตัวตะข่าย
เอื้อมพรได้แต้ม
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม7-4
5-10เอื้อมพรได้แต้ม
ดีบล็อกดีค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
11-5 เอื้อมพรได้แต้ม
4-8
5-12
วพนวันได้แต้ม
ลงพื้น เอื้อมพรได้แต้ม
8-5
13
เดี๋ยว ค้างคาวพิฆาต โดนตะข่ายพลวันได้แต้ม
สาวน้อยเมืองการได้แต้ม6-13
6-8
สาวน้อยเมืองกาญได้แต้ม
ออกค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
13-7 อ้วนพรได้แต้ม
9-6เสีย
ทีมเพื่อนเกม
แขนค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
7-14อ้วนพรได้แต้ม15-7เกม นักกีฬาอยู่เส้นครับเชิญผู้เล่นสำรอง ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนครับ
6-10
ผลการแข่งขันในคู่ที่ 2ทีมอ้วนพรชนะด้วยคะแนน15-7สรุปผลการแข่งขันทีมอ้วนพรชนะ2-0 เซตกีฬาสำรอง
ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม กองพลวันขอเวลานอก
ชนะก็เป็นที่2ในสายนะครับพี่หมู
ครับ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  ไม่ใช่แชมป์นะ ดีครับดีครับ
อินเดโอชิ
M150 รถเข้มข้น M150 รถเข้มข้น
หมดเวลานอกครับ กีฬาลงสนาม
โดบครับผู้กองเกียรติ
ข่าวส่งครับ
ต้องตรวจโดบแล้ว
พร้อม 11-6
11-6ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ขึ้นนำห่าง หลังเท้ายิ่งนำยิ่งได้ใจครับ ตักก็ เลยโรยสูงไว้อย่างนั้นแหละครับ
เอ๋ ค้างคาวโดนตะข่าย
โอ้ปากจะ
ธนวัฒน์ได้แต้ม
ไอพี่จะกลับไปแล้วนะแล้วจะ
เอา
ตามไปหรือไง ตามไปที่หลังหรือไง
ตามไม่ได้แล้วก็ไปด้วยกันเนาะ
ไปเลยใช่ไหมไม่ไล่แล้ว
ฮะ
เอาไป ไปไล่แล้วไปเลยไปเลย
7-11
ครับจบคนนี้
ดี ปอพนวันได้แต้ม11-8
อ่ะโถแล้วลุกไปไหนวะ ไปนั่งอยู่ไกลไปดูอะไรไปดูไม่มีใครเล่น
ปอพนวันได้แต้ม ว่าครับ9-11
9-11ผู้กองเจ็ดเคาะข้ามไปโอ้ยังอยู่ครับ ว่าไงจะได้ใจไหมโอ้โหเกี่ยวได้ แต้มห่าง2คะแนนเท่านั้นว่าไงลูกนี้จะหยอดโอ้บล็อกดีครับแม
ข่าวได้แต้ม่ มาที่ครับ
หลังจากจบคู่นี้นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเพราะว่าวันนี้หมดการแข่งขันแล้ว
12-9
จะได้ที่1ที่2ในสายแต่ละรุ่นนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศ
ดี ปอพนวันได้แต้ม
ในแต่ละรุ่นนะครับ รุ่น40ก็ยัง
10-12
มี4คู่รุ่น50ก็มี4คู่รุ่น60ก็มี4คู่นะครับ
ออก ค้างคาวพิฆาตได้แต้ม
ใน4ทีม2คู่นะครับรอบรอง
13-10
อีก2คะแนน ไอหมูมันจะทิ้งเน็ตเข้าไปยังเกี่ยวอยู่ เอาละครับไม่เข้าใจกันครับแย่งกันครับ
ค้างพิฆาตได้แต้ม
เอาครับอีกแต้มเดียวเกม ค้างคาวพิฆาต ชนะจะเข้าไปเป็นที่2ในสายส่วน
มาถึงครับ
ทีมดอกบัวอุบลราชธานีฝั่งตรงข้ามก็จะตกรอบนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม 10-14
เปิดสบอยพี่หมูว่าไงต้องแก้ไข ชงข้ามไป จะอยู่ไหมจะได้ไหมยังอยู่ไหมพี่หมู อายุเรียบร้อยไหมโอ้โหยังอยู่อีกเดียวเหนียวมากเตะคืนไหมยังอยู่ครับลูกนี้ต้องขายเอง
ลูกออก
ทัดบล็อกครับ
บอลาวันได้แต้ม
ต้องเรียกครับ ไม่แน่ว่าจะเป็นลูกทัดหรือว่าลูกออกครับตรงนี้
ค้างคาวได้แต้มครับเพราะว่า
เอาละครับเป็นลูกทัดครับ
อันนี้โดนทับนะครับ
ค้างคาว พิฆาต
15-11 เกมครับ
จบเกมครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอเชิญผู้เล่นผู้ตัดสิน ผู้เล่นสำรองแล้วก็ผู้จัดการทีมครับเชิญครับ
พรุ่งนี้เจอกันในรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศนะครับ ก็วันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ในเซตที่ 2ค้างคาวพิฆาตชนะด้วยคะแนน 15-11 สรุปผลการแข่งขันค้างคาวพิฆาตชนะ 2-0 เซต นักกีฬาพันมือครับ